ขั้นตอนการติดตั้งแอปสั่งนะครับ แอปที่เป็นแอปรีโมทใช้ในการสั่งไฮโลครับ อันดับแรกผมจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์นะครับ ให้เรากดเข้าไป มันจะเด้งหน้าจอไปที่ Google Play ครับ แอปตัวนี้อยู่ใน Google Play นะครับ หรือว่าจะ search ตรงๆก็ได้ครับ search คำว่าวงล้อ 12 นักษัตรนะครับ มันจะพาไปที่แอปนี้ เสร็จแล้วให้เรากดติดตั้งครับ ครับพอเราติดตั้งเสร็จให้กดเข้าแอปเลยครับ แอปตัวนี้มันจะเหมือนแอปหมุนวงล้อธรรมดานะครับ แต่ว่าจริงๆแอปผมทำเป็นแอปวงล้ออัพขึ้น Google Play ไว้ แต่ว่าผมซ่อนรีโมทไว้ข้างหลังครับ วิธีเข้ายังไง จะกดครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะครับ นี่กดตรงนี้ 7 ทีติดๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วกด spin ครับ มันจะพาเข้ามาที่หลังบ้านครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้เรากดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับ ครั้งต่อไปเราไม่ต้องกด 7 ครั้งแล้ว เราจะเข้าแอปได้เลย แอปมันจะเป็นโลโก้นี้ครับ วงล้อ 12 นักษัตรตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนี่แหละ เป็นรีโมทที่ใช้ในการสั่ง เมื่อเข้ามาแล้วครับผมต้องเติม point ให้ลูกค้าบอกรหัส 6 ตัวนี้ไหมผมหรือว่าแคปหน้าจอมาก็ได้ครับ ผมจะเติม point ให้ข้างบนเพื่อใช้ในการสั่งออกไฮโลครับ ส่วนตรงนี้ตรงรหัสผ่านเนี่ย ตรงนี้คือถ้าเราจะสั่งเครื่องไหนครับ ให้ไปเอาโค้ด 6 ตัวมาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อไปครับ